ลั่นลั่นพี่ลั่น
พูดหน่อยได้ไหมครับพอดีตังค์ไม่มีแล้วกินเหล้าไปแล้วพี่
ทำไมเป็นงั้นนะ
แจ๋วแจ๋วแจ๋วจัดจัดอ่ะเย้ย
ไม่มันยังโจรอยู่เลยขี่มอเตอร์ไซค์
เล่นหรอ
รบกวนรบกวนไม่กดอีโมด
มาดิมาดิ
ว้า
เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวเลยอ่ะเฟี้ยวเฟี้ยว
เมื่อกี้ได้หนู
เฟี้ยวเฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวเลยเย้เอาดิอย่างเงี้ยหล่อเงี้ย
บาว
เบาเบา
ก่อนมันเงียบๆก่อนครับ
ได้เล่นแน่ๆใจเย็น
ตอนแรกอะมาเล่นคนเดียว
อันนี้พี่ อันนี้พี่
สามแสนไม่ใช่หรอ
ตามแต่ไงลีเทรดเทรดอาวุธไง
ฮัลโหลอาร์มไอวิกเตอร์ไปไหนอะ
วิกเตอร์เหรอแคสเปล่า
อ๋อรีเน็ต
ครับได้ครับ
ใครวะ
ได้มาแล้วครับเป็นเรียนมาแล้วครับ
อย่าแจ๊ดดิสำคัญอุ้ยโทษครับโทษครับโทษครับ
เฮ้ยพี่นะสภาไม่มีมารยาท
โทษครับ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 
พี่ใจเย็นนะพี่ใจเย็นนะ ไม่ไม่ร้องนะพี่พี่ศิลาไม่ร้องนะพี่
ตอนนี้ทั้งคู่เงียบครับ แล้วขอตัวแทนแค่คนเดียวคุยครับ
ผมเองครับ
อะไรเหรอครับ
ฮัลโหลสภาผมผมขอแบบขอขอคนที่คุยได้ได้ไหมครับแบบว่าไม่เอาไม่เอาทิกกี้มา
รอสักครู่ครับงั้นก็
ตัวจี๊ดซะด้วยไอ้เหี้ย
เกมเดียวให้ไหม
รอคนคุยได้ครับ รอคนคุยได้เลย
ได้ครับได้เลยได้เลย
ส่งตัวจี๊ดไปด้วย
ใครไม่มีเพนไปครับรอเลยนะ
ใครต้องมารอวะเนี่ยไอ้ที่เสียเวลาทำมาหากิน
ตอนแรกกะเล่นเล่นเล่น
คือทุกตัวนี่คือคุยไม่ได้เลยเหรอครับไอ้เนี่ยทุกตัวที่ยืนอยู่ตรงนี้คือคุยไม่ได้เลย
ไม่มีกาแฟไหมใครมีกาแฟไหม
เลขเลข
แล้ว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 
ห้าหกสามห้าหกสาม
ทุกตัวตรงนี้คือคุยไม่ได้เหรอครับเนี่ย
thank you
เอ๊ะเอ๊ะ
เบาเบาพี่เบา
เอ้ยกด emote ได้ด้วยเหรอครับสภา
ฮัลโหลครับสภาเขากด emote เนี่ย
ครับกด emote ไม่ได้นะคะ
เอาเอายังไงเนี่ย
พี่ริวมานี่
แอ๊กแอ๊กแอ๊ก
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
แอ๊ก
ค่ะแค่สภาบอกว่าไม่เป็นไรหนูก็ชื่นใจแล้ว
รับรู้แต่ไม่รับรัก
พี่เจแกแกดูไอ้
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้พี่ริว
พี่ริวกูอยู่นี่น้องพี่ริวกูอยู่นี่น้อง
เดี๋ยวไปช่วย
มืออะไรของมัน
ท็อปอยู่นี่
มึนเลยวะ
พี่ตุ พี่ดีๆเหรอวะ
มาครับสภา
ขอแค่คนเดียวคุยนะครับ ที่เหลืองดนะ
ได้ครับ
งดพูดขึ้นมานะครับ
ได้
เหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นครับ
เอ่อเดี๋ยวรบกวน
รบกวนรบกวนรบกวนเงียบก่อนนะครับ
เชิญ ODICit เล่าก่อนเลยค่ะ
ตอนแรกผมเขาบอกเขาจะย้ายใช่ไหมผมก็เลยหาแบบหารี่เล่นผมก็ถามว่าเออเล่นด้วยกันไหมตอนแรกก็เฉยๆแล้วครับหลังๆมาเริ่มแบบ เริ่มมีมีบัฟคำแปลกๆออกมาผมก็เลยเริ่มติดใจแล้วตอนนั้น
คำ
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
คำไหนครับ
บัฟบัฟ
ขอคนเดียวครับ ขอคนเดียวขอคนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวแปลนให้แปลนคำไหนครับพี่คำไหน
คุยในคุย คอไฟในไหนครับเนี่ยเงียบจังเลยคอไฟในไหน อันนี้คืออะไรครับเนี่ยแหม
เอาอย่างนั้นผมก็ต้องโดนสัตว์และเลวด้วยดิครับสัตว์และเลวก็พูดมาอย่างนี้นะครับ
อย่าอย่าอย่าพลาดทิ้งถึงแก๊งอื่นนะ
ไม่แล้วแล้วคุณแล้วคุณคุณแล้วมันเป็นเรื่องจริงไหมคุณทำไมคุณถึงต้องร้อนตัวด้วยครับเนี่ย
แล้ว ไม่ได้ร้อนตัวครับ แต่ว่ามันพูดแบบนี้มาทำแก๊งผมเสียหายหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครับ WEDNESDY
อ้าวไม่ใช่ครับ ผมขอขัดแป๊บนึงครับ ถ้าคุณไม่ได้ call fight ข้างนอกจริงๆ คุณจะร้องทำไมครับเนี่ย
ถูกครับถูก
ไม่ละการที่พูดว่า call fight ในไหนนี่ก็คือไม่ได้หมายถึงว่า เอ็ม จี นะครับ เพราะว่าทางฝั่งคุณมันเงียบจัดเลยครับ ก็เลยถามว่า call fight ในไหนครับเนี่ย
อันน่ะถามถามถามจากสภาก็ได้ครับสภาไหมครับ
เดี๋ยวให้ ODICit เล่าเล่าให้จบก่อนนะเดี๋ยว
แค่บอกครับทำไมต้องขึ้นเสียงอะไรด้วย
นั่นนั่นแหละครับผมตอนแรกผมจะเล่นกับเป็นเทพปกติแล้วครับผมจะไม่จะไม่เดิมพันจะไม่อะไรด้วย แต่พอพอคำคำบัฟมันเล่นแปลกๆขึ้นมาผมก็เลยติดเริ่มติดใจแล้วครับผมว่าจะจบดีๆแล้วตอนแรกอะตอนแรกผมเห็นเห็นเขาบอกเขาจะย้ายไงตอนแรกเขาบอกเขาจะย้าย ผมก็เลยไม่ได้อะไรเออแบบเออเล่นเล่นด้วยหน่อยแก๊งเขารู้จัก
ทีม
มานี่ครับสภา
จี้จี้ปะจี้ปะจี้
อ่า เดี๋ยว WEDNESDY เชิญเล่าเลยครับ
สักสักหมัดสองหมัดเลยจี้
อ้าวเล่าพี่โกเร็ว
เราไม่ได้ปากเป็นใบ
เราเราที่ไว้กินป่าวะ
ๆกินขนมปังสังขยาแล้วอ้าวเล่าดิใครใครเล่าดิเออเล่าไปเลย
เนึกนึกแป๊บนึงให้กูเตรียมก่อน
เร็ว
ที่เขาบอกอะค่ะ แบบเออจะเล่นกันขำๆเฉยๆแบบไม่มีเงินเดิมพันอะไรอย่างเงี้ยแต่มาอย่างนี้ไงได้ไงหนูก็ไม่รู้อะ
เอ่อเราไม่ได้กูกูเราไม่ได้กูไม่รู้เรื่องกู
ตอนแรกผมก็ผมเฉยๆครับตอนแรกอะไม่ได้อะไรด้วยบัฟบัฟกันอะไรกันปกติ
มั่ว
เงียบ
ไอ้ก็เห็นอะบัฟกันไปบัฟกันมา ผมก็เออเด็กๆมันก็เลยบัฟกัน
ซิปซิปน้อง
คิดว่าเออสนุกสนาน
ไม่สนุกสนานมันสนุกครับ
แบบ
ตอนแรกสนุกจริงครับ แต่ว่าหลังๆมันเริ่มไม่สนุกครับเพราะว่าคำคำบัฟ
มันไง
คำคำคำบัฟแก๊งคุณมันมันไม่ใช่อะครับเด็ก
ใครมันบัฟไม่ดีอะคนไหนบัฟไม่ดีอะ
พี่ศิลาพี่ศิลาพี่เงียบก่อนพี่พี่พี่เงียบก่อนแป๊บนึงเอาง่ายๆเลยครับสภาคือเราอะตกลงกับ อ่าตกลงกันนี่แหละ เพราะว่าพวกหนูอาจจะย้ายถูกไหมก็คือคุยกันบัฟได้บัฟร้อยได้ถูกไหมเราแบบ
ไม่ได้บอกว่าบัฟร้อยนะครับ
อ้าวแล้วตอนตกลงกันบอกว่าเล่นสุดไงครับ
ผมบอกว่าผมบอกผมผมบอกว่าคุยคุยอยู่ในกฎนะครับจำได้ปะ
ก็อยู่ในกฎ
จำได้ครับ
ครับแต่ว่าอ่ะทางฝั่งนั้นไม่พอใจตรงที่พูดว่าคอไฟในไหนถูกไหมคะ
ครับใช่ครับ
แค่แค่แค่คำนี้คำเดียวใช่ไหมคะ
มีคำอื่นไหมน้องว่าเด เขาเหมือนมีมีป่ะข้างหลังอะว่าไงน้อง
ในกฎเหรอคะ เล่นในกฎแต่ว่าทางฝั่งนั้นมีใครบัฟกล้วยไหมคะ
มันมันบัฟได้นะปกติอะ
มันบัฟได้เหรอคะ ตอนนั้นที่มาถามสภา สภาบอกว่าบัฟคำว่ากล้วยไม่ได้นะคะ ถ้าบอกว่าเล่นในกฎฝั่งคุณก็ไม่ตามกฎนี่
สรุปยังไงครับเนี่ยสภาเอาผมถามสภาสภาบอกได้
ไหนนี่
ผมขอแย้งได้ป่ะ
ค่ะว่า
คือผมมีคลิปนะ
ดูดบุหรี่นิดนึงแอค
พูดแบบว่ารับร้อยอะผมมีหมดเลยนะคลิปที่เราตั้งแต่เราคุยกันแล้วพี่ก็แจกกล้วยผมมีหมดเลยนะผมมีโกอยู่
อ่ะได้ผมก็มีเหมือนกันครับ
ครับผม
ใช่ค่ะ
เอาน้อยครับล่างเลยครับ
อันนี้คืออันนี้คือจะจะจะเล่นคลิปใช่ไหมครับ
เป็นสงครามใบแล้วเนี่ยพี่
ไม่ก็
เอาไปเป็นเลย
เอาแบบนี้ครับเอาแบบนี้แล้วกันครับเอาแบบนี้แล้วกัน
เอางี้เอางี้เอางี้
ผมผมอะ
ไม่ต้องไม่ต้องเถียงกันแล้วครับ ตอนนี้ไม่ต้องเถียงกันแล้ว
ผมไม่ได้จะแจ้งครับเรื่องใบอะ
แจ้งใบอะไร
เอางี้ครับผมยืนฟังมามานานละผมยืนฟังมานานละผมว่ามันเดี๋ยวมันจะเลยเถิดถ้าต้องการจะแจ้งกันอะไรกันไปไปคุยกันนอกรอบ
ไม่แจ้งไม่แจ้ง
ไม่เป็นไรครับผม
ไม่แจ้ง
แจ้งเหมือนกันครับไม่แจ้ง
เดี๋ยวทุกคนรบกวนเงียบแล้วก็ฟังฟังผมก่อนเงียบแล้วฟัง
เฮ้ยมึงเงียบดิมึงเงียบดิ
โอเคโอเค ผมยืนฟังมาสักพักแล้วพอจับต้นทุนพายถูกแล้วก็คือเอาง่ายๆเลยที่จริงก็ตกลงเล่นกันปกตินี่แหละแต่มันมีคำบางคำที่ทางไม่ได้พูดมาแล้วอุนิสิตพูดมาแล้วมันมันไม่เข้าหูอ่ะมันมันไม่น่าฟังอ่ะ อืมก็ก็เลยก็เลยเกิดการที่แบบจริงจังกันอาจจะจริงจังกันเยอะขึ้นไม่พอใจก็ก็ตีกันมาแล้วอ่ะทีเนี้ยผมไม่ไม่ไม่ถามแล้วกันว่าจะยังไงอ่ะสรุปเลยจะจะเล่นกันยังไงครับ กี่ไฟต์หรือยังไง เพราะว่าสุดท้ายแล้วก็จุดเริ่มต้นมาก็เริ่มจากการที่ตกลงจะเล่นกันอยู่แล้วถูกปะ
ได้ครับได้
อืมอย่างนั้นอย่างนั้นก็นั่นแหละไม่ต้องยืนเถียงกันแล้วครับตัดสินเลยว่าจะเล่นกันกี่ไฟต์เงินเดิมพันเท่าไหร่อะไรยังไง ผมไม่หาคนผิดแล้ว
ไม่ได้
สุดท้ายแล้วมันตีแล้ว
เรื่องเรื่องไฟเสนอไปแล้ว
มันสงครามใบแล้ว
ไหวหรือเปล่าเนี่ย
ไม่แจ้งไม่แจ้งไม่แจ้ง
แต่ เดี๋ยวผมขอพูดขั้นก่อนนะ สุดท้ายแล้วจุดเริ่มต้นมันเกิดขึ้นที่นัดกันเล่นเนาะทีเนี้ยผมจะหาตรงกลางแบบไม่ที่สุดเลยอะคุณก็ก็ต้องยอมด้วยครับทั้งสองฝ่ายว่าเสนอมาอย่างไรก็ต้องยอมนะอืมคือเอาง่ายๆ
พวกคุณพวกคุณพวกคุณเลือกไฟได้เลยครับอยากเล่นกี่ไฟครับ
ง่ายๆอืมอ่ะลองคุยกันดู
กี่ไฟดีวะน้อง
เลือกไฟเลยครับอยากเล่นกี่ไฟ
สิบสิบ
เฮ้ย
สิบไฟไหวไหมครับสิบไฟไหวไหมสิบไฟครับสิบไฟ
เท่าไหร่นะครับ
สิบไฟครับสิบไฟ
สิบสิบสิบไฟว่าไง
สิบไฟใครถึงสิบก่อนชนะครับ
ตายเหี้ยตี
เอาไงเดี๋ยวพี่
เอาสวัสดีครับน้อง
เดี๋ยวสั่งไว้สิบพี่เดี๋ยวสั่ง
อยากเล่นจัดอ่ะ
พรุ่งนี้มีสอบเดี๋ยวสั่ง
อยากเล่น
เอาสิบพี่เดี๋ยว
ตามนั้นแหละ
ใช่เหรอ
ตรงนี้มีไปทำมีเนี่ยค่ะ
สิบไหมจะเล่นสิบไหม
แล้วใครเปิดใครก่อน
อ่า
มันคือคือมันอย่างนี้
มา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 คุยกันมาคุยกันมา มามา
ทีละคน
พวกคุณเลือกไฟฮะสิบเท่าไหร่สิบไฟฮะ
แป๊บนึงครับไอ้ว่าไงน้องกี่ไฟดีวะไม่รู้ผู้เล่น ทำไมทำไม
อืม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 
อ่ะ
ห้า
ถามเลยถามเลยใครพร้อมไม่เล่นลี่ใครพร้อมไม่ใครไม่พร้อมเล่นลี่
ห้าก็ได้ห้าก็ได้
อ่าเขาจะเล่นห้าไฟอ่ะเจอแผลเว้ย
ใครถึงห้าใครห้าก่อนนะครับ
คนเว้ย
อืมถึงห้าไฟก่อนใครถึงห้าไฟก่อนชนะเนาะแล้วก็เงินเดิมพันล่ะ
เราเราเล่นเลย
อะไรไหมเห็นว่าตอนแรกไม่มีไงที่จะมีแล้วลองคุยกัน
ไปละเอ็มไปเลยมา
ผมเอาครับ
ไหนฝั่งไหนเอาเอ่ย
เอาเดิมพันครับ
โอเจเหรอครับ แล้วทางเวนเดย์ว่าไง
เวนเดย์ไม่ไม่เอาเงินเดิมพันครับ
พระมาตรการเลยครับ
จริงๆคือต้องต้องบอกอย่างนี้ไอ้เงินเดิมพันเนี่ยมันไม่ได้กฎมันไม่ได้เป็นกฎที่จะบังคับให้มีนะผมบอกก่อน มันเป็นการยินยอมทั้งสองฝ่ายที่จะเกิดขึ้น อย่างที่บอกแหละอ่า อย่างที่บอกแหละว่าว่าสภาเป็นบังคับไม่ได้ว่าเราต้องมีเงินเดิมพันนะพอเข้าใจใช่ไหมไอ้กฎเดิมพันเนี่ยอ่ากฎเดิมพันเนี่ยมันเป็นการที่ว่าทั้งสองแก๊งตกลงกันจะเล่นเพราะสุดท้ายแล้วสมมติว่ามีแก๊งใดแก๊งหนึ่งไม่ไม่โอเคไม่ไม่ไม่เล่นก็คือไม่มีเดิมพันเกิดขึ้นครับ อันนี้ผมต้องพูดก่อน
อ่าแต่ผมเขาไม่มีเดิมพันใช่ไหมครับแต่ผมจะเอาเดิมพันครับแต่สภาจัดการให้เลยเท่าไหร่ครับ
อ่ะอย่างที่ผมพูดแหละครับผมผมทำให้ไม่ได้พอเข้าใจใช่ไหม
แล้วทีนี้จะมันจะมันจะเป็นตรงกลางยังไงครับ
ก็เข้าใจครับแต่สุดท้ายแล้วเงินเดิมพันเนี่ยอย่างที่ผมบอกแหละว่ามันไม่ได้มีกฎที่จะบังคับว่าต้องมีที่ผมพูดเนี่ยคือมันเป็นความยินยอมของสองฝ่ายว่าอีกฝ่ายในฝ่ายหนึ่งอ่ะจะต้องยินยอมทั้งสองฝ่ายเพราะนั้นไอ้เงินเดิมพันตรงเนี้ยผมบังคับไม่ได้ว่าเวนเดย์ต้องเล่นนะพอเข้าใจใช่ไหมสุดท้ายแล้ว story มันก็คือ story ครับในการตีตีจบแต่เงินเดิมพันเนี่ยลองคุยกันดูแบบไปเจรจาเขาดีๆเดี๋ยวเขาไม่เล่นก็คือไม่ไม่เกิด
สองร้อยได้ไหมครับ
เฮ้ย
แล้วคำว่าขั้นต่ำสามล้านคืออะไรครับ
อย่าอย่าอย่า
โอเคเอางี้เอางี้ครับถ้าถ้าสมมติว่ามันมันคุยกันแล้วแล้วมันเป็นการล้อหลอกกันเนี่ยอ่าอย่าฟังผมผมตัดไม่ไม่ต้องมีครับเงินเดิมพันไม่มีแล้วกันเดี๋ยวคุยกันไปมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาครับล้อหลอกกันเปล่าๆอ่าเอาเป็นว่า
อันนี้ผมขอสอบถามครับสภาครับแล้วขั้นต่ำสามล้านนี่ตั้งมาทำไมครับ
อันนี้คือค่ะอันผมกลับไปข้อเดิมเลยครับมันเป็นการเจรจาทั้งสองฝ่ายสมมุติว่าอีกฝ่ายนึงเจรจามาสิบล้านอย่างเงี้ยผมก็ต้องตั้งขั้นต่ำไปแล้วครับว่าไม่อยากให้เด้งเกิน แปด เอ็ม นะหรือขั้นต่ำแค่ สาม เอ็ม
แล้วถ้าอย่างนี้ตีตีใครก็บอกว่าไม่เดิมพันไม่เดิมพันทุกแก๊งก็คือตัดไม่เดิมพันหมดเลยป่ะครับ
ก็ถูกครับแต่สุดท้ายแล้วตัดไปอย่างที่ผมบอกเลยครับถ้าทั้งสองแก๊งโอเคมันก็มีไงครับอย่างที่ผมบอกพอเข้าใจใช่ไหมครับ
ไม่
เงียบสภาพสาม เอ็ม ได้ไหมครับเอ็นเด
อืมคุยกันดีๆครับอย่าให้เจรจาดีๆครับอย่าให้
มันจะมีๆมันก็จะเสียของฟรีดิ
ก็คุยกับเขาดี
ขั้นต่ำขั้นต่ำเลยนะ
สาม เอ็ม เหรอ
เออมันก็จะเสียของฟรีนะ
ได้ไหม
ผมไม่ผมไม่ได้เงินไปซื้อเหล้าอ่ะผมไม่ได้เงินซื้อเหล้าเด็
ขอโทษนะครับถ้าทางเวนเดย์ไม่อยากเล่น
ค่อนข้างเมานิดนึงครับ
เอาเอางี้ครับเอางี้ถ้าทางเวนเดย์ไม่ไม่อยากเล่นเนี่ยผมรบกวนอย่าอย่าล้อหลอกหรืออย่าไปตอบโต้อะไรก็คือว่าไม่เล่นก็คือไม่เล่นเนาะ
จริงอันนี้จริง
ไม่ขาดสภา
มึงจะเล่นกันกี่เอ็มมึงก็มาพูดเลยเฮียมึนหมดแล้วเนี่ย
ฮัลโหลครับเอาเอาเอาคนไม่เมามาพูดได้ไหมครับผมรู้สึก
ถ้าอยากเล่นก็คุยกันดีๆครับ ถ้าอยากมีเงินเดิมพันก็คุยกันดี
เหี้ย เอาคนไม่เบามาพูดได้ไหมวะไอ้สาวจะแม่มีแต่คนเบาอ่ะโอ้โห ไอ้ควย
สอง M ก็ได้ครับสอง M
สองพอสองพอ
โอเค
เอาสี่
เด้ยเมาอะไรกันอ่ะ
สอง
ก็จะเอาสี่
สองพอ
ก็ให้ได้แค่สองครับ
ก็จะเอาสี่
เออก็ให้ได้แค่นั้นนะ
ก็ให้ได้แค่นั้นครับเจ้าอะไรเยอะแยะ
เขาจะสองผมสี่มันก็ไม่ต้องต้องไปสามครับ ว่า
อะไร
ว้า
เอ้าอะไรครับตัดกลางไง
เอางี้เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมตัดขึ้นมาขยับให้อีกนิดแล้วกันเป็นสองสองสองล้านห้าแล้วกัน
สองล้านสามแล้วกันเงียบ
โอเคครับตามนี้เลยผมผมตัดให้แล้ว
เหี้ยต่อ
สภาสองล้านสามแล้ว
สองสาม
สองห้าได้ครับสภาตัดกลางมาแล้ว
สองสามครับตามนั่นแหละ
เหี้ยมีต่อด้วยไอ้สัตว์
บอกว่าสอง
เบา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 
เงียบก่อนเงียบก่อน
เฮ้ย
โอดิซิเงียบโอดิซิเงียบโอดิซิฟังกูเงียบ
ถ้าสมมติว่า
เงียบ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 
ไม่ไม่ไม่
คนเงียบด้วย
เออไม่มีสติ
งั้น
เขาบอก
พูดนะหนูขอ
ไม่ไม่
ครับแล้วก็เวนเดย์ฟังผมก่อนทุกคนหยุดเลย
สภาบอกโอเคตามนั้นก็สภาบอกโอเค
โอเค เอางี้ฟังฟังก่อน
ก็จบ
ทุกทุกคนหยุดเลย ทุกคนหยุดเลย ทุกคนหยุดเลย
เงียบดิพวกมึงเงียบเลย
เดี๋ยวผมทำการปรับทุกคนฝั่งละห้าแสนนะ
ไม่
ตามนี้เลย
ฟังฟังผมฟังผมไม่ได้พูดนะตอนแรกอะเขาพูดก่อนนะ
โต้กันไปโต้กันมาครับเถียงกันไปเถียงกันมา
ก็บอก
ตามนั้นเลยครับ
แล้วสองล้านสามเรื่องเงียบ
ถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเงียบแล้วมันก็ต้องมีการปรับอยู่แค่ฝั่งเดียวแล้วครับ แต่มันโต้กันไปโต้กันมาครับมันมันฟังไม่รู้เรื่องครับสภาพูดได้หยุดไม่หยุด
งั้น สภาปรับ
โอเค
ขออนุญาตครับขออนุญาต
เดี๋ยวค่อยปรับครับเดี๋ยวค่อยปรับเดี๋ยวคุยตรงนี้ก่อนเดี๋ยวคุยตรงนี้ก่อน เอ่อถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นการเจรจากันโดยที่แบบมันไม่ฟังกันละสภาบอกให้เงียบก็ไม่เงียบล้อหลอกกันไปล้อหลอกกันมา ผมตัดไปเลยครับห้าไฟสองสองล้านห้าเนาะตามนี้เลยจบเลยครับ มันเดือดกันทั้งคู่แล้วเอาตามนี้เลยแล้วก็
คนอื่นไปเซ็ต
เวลาได้ไหมไหนครับพูดมาเลย
วันนี้เลยได้ไหมครับ
มันจะนัวกันอีก
พรุ่งนี้ครับ
วันนี้ครับผมจะ
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้
ผมจะเริ่มวันนี้ครับวันนี้ครับ
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้
เฮ้ยเงียบเงียบเงียบให้ให้คน
หยุดดิหยุดดิ
ที่ใส่แว่นดำพูดคนเดียวเดี๋ยวโดนอีก
มันออกไปดิไอ
สภาผมว่ามันมันอาจจะมีขั้นต่ำในการเล่นอยู่นะผมว่าพรุ่งนี้ดีกว่าสภา
ถ้าสมมติว่ามันยังไม่ลงตัวนะ ถ้ามันยังไม่ลงตัวนะ เดี๋ยวผมจะใช้ดวงพวกคุณเอ่อใช้ดวงพวกคุณในการตัดสินนะนะ หมุนนะ
ได้ได้
ผมพูดเลยถ้ามันยังยืนเถียงกันอยู่แล้วผมหมุนเลยนะ มีแค่สองอย่างคือวันนี้กับพรุ่งนี้นะ ผมหมุนให้เลยนะ ถ้ามันลงล็อกตรงไหนเนี่ยคุณต้องเล่นกันนะ ถ้าคุณยังมายืนเถียงกันอยู่อย่างเงี้ย
พรุ่งนี้ดีกว่าครับเดย์มันจะได้มาเต็มเต็ม
เพราะฉะนั้นคุยกันดีๆนะ ผมหมุนจริงๆนะครับ ผมบอกก่อน ใช้ดวงตัดเลยนะ
นี่ดีกว่าครับมันจะได้เต็มเต็มๆด้วยจะได้เล่นสนุกครับ
เราคุยสันติเราคุยในสันติ
อืมผมหมุนอย่างเดียวเลยนะ
ฟังฟังฟัง
วันนี้ครับวันนี้
งานถ้าจะเล่นพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้
แบบ
ขอขออนุญาตครับพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ครับสภาครับ
อืม
สภาสุดหล่อ
โอเค งั้นตามนี้นะครับพรุ่งนี้อ่ะเวลาไหน ตกลงกันเลย
พรุ่งนี้
บ่ายสามเที่ยงไหมครับ
เฮียบ่ายสามเที่ยงได้กับใครมึงไอ้เว้ย
ด้านหนึ่งครับสภาสภา
ตลกเลยอะเวลานอนปะ
สภา
ไปดีครับ เอ่อ ผมขออนุญาตเนาะ
ผมสองทุ่มครับ
คุยก็คุยกันดีๆเนาะ อย่าอย่าเพิ่งไป
สภา สภา
สองทุ่มครับสองทุ่ม
ผมถามนะ
อ่ะ
สภาขอพี่แม็กซ์คำถามหน่อยพี่
อืม
เอ่อผมผมอยากให้ฝั่งเขาแบบว่าเอาคนแบบมาดีๆมาคุยกับพี่เสียงเขามันแตกผมฟังไม่ได้
ก็เดี๋ยวเอางี้ครับเอางี้เดี๋ยวผมขอพูดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวถ้าทาง
ไง
เอางี้เอางี้ฟังก่อนครับเอาทุกคนอยู่ก่อนทุกคนอยู่ก่อน ถ้าทั้งสองแก๊งยังมีการล้อหลอกหรือพูดกันไม่รู้เรื่องอีก ผมจะปรับเพิ่มอีกนะเพราะฉะนั้นผมขอคนที่คุย
ขออนุญาตครับ
แล้วจบเลยคุยกันให้รู้เรื่องหน่อย
ออกไปดิไป
ใครใครคุยไม่รู้เรื่องผมผมขออนุญาต
ศิลาออกมาหา
เอาคนที่มันตัดสินใจได้ตรงเนี้ย
พี่ออกมา
โอเคอ่ะทีนี้มาเออ fight ห้า fight เนาะเงินวางเดิมพันสองล้านห้าทีเนี้ยมาเรื่องเวลาแล้วจะเล่นกันเวลาไหนพรุ่งนี้
สองทุ่มครับ
ได้
สองทุ่มโอเค ทุกคนสองทุ่มต้องต้องพร้อมนะแล้วแต่เออทีนี้มันอย่างที่ว่าแหละมันจะมีเวลาของสภาอีกสิบห้านาทีสามารถ raid ได้แต่เดี๋ยวผมจะประกาศเริ่ม fight ตอนสองทุ่ม fight แรกเริ่มที่ค่ายทหารเนาะเหมือนเดิม
ได้ครับได้ครับ
อ่ะโอเค ทีนี้เดี๋ยวท็อปเอ่อนี่ด้วยบอกเขาเรื่องกฎเรื่องอะไรด้วย
โอเค
ท็อปที่แจ้งหน่อย
ก็คือของเราอ่ะจะเล่นทั้งหมดห้า fight ใครถึงห้า fight ก่อนชนะนะครับ แล้วก็เรื่องสล็อตครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของสล็อตแก๊งนะครับ ก็คือครึ่งหนึ่ง แล้วทีนี้เรื่อง cooldown ของหมอ สิบห้า นาทีตามปกติ cooldown สภา fight แรกอ่ะมันมี cooldown อยู่แล้วครับ สิบห้า นาที ทีนี้ fight ที่สองครับ เราจะปลด cooldown สภาไหม
ปลดครับ
ปลดครับปลด
โอเคก็คือปลดทั้งคู่นะถ้าว่า cooldown สภาใน fight ที่สองจะไม่มีนะครับ
ครับผม
แต่ถ้ามีการมา late หรืออะไรก็อ่าอีกตามกฎ story เลยเนาะ
ได้ครับได้ครับ
ประมาณนั้นครับ แล้วก็ทีนี้ส่วนเรื่องของ cooldown หมอ ถ้าทั้งคู่ยินยอมที่จะปลดนะครับ เราค่อยเจรจากันเรื่องอ่าตอน fight ที่สอง
ที่ในในนี่ก็ได้ครับเดี๋ยวไปคุยในข้างในนี่ก็ได้ครับไอในใน fight ของเนี่ยครับ
ได้ได้อย่างนี้ก็ได้เรามาเจรจากันดู
เดี๋ยวเราเข้าไปคุยใน fight กันว่า cooldown หมอจะปลดหรือไม่ปลดจะลดเวลาไหมจากสิบห้านาทีลดเหลือสิบนาทีไหมหรืออะไรเงี้ยค่อยๆคุยกันเนาะ
ได้ครับได้
ประมาณนั้นครับ แล้วก็ทีนี้เรื่องของสล็อตนะครับ สามารถเอาเข้าออกได้ตามปกติเลยก่อนเวลา story เริ่มพรุ่งนี้ แล้วก็กิจกรรมต่างๆนะครับ สามารถเล่นได้ตามปกติเลยก่อน story เริ่มพรุ่งนี้นะครับ หรือถ้าอ่ามันจบ story ทุกอย่างแล้วก็สามารถเข้ากิจกรรมได้หมดทุกอย่างหมดเลยนะครับ
ได้ครับ
โอเค ตามนั้นครับแล้วทีนี้เดี๋ยวไปกดเงินไม้สภาเลยครับฝั่งละสองล้านห้า
ได้
คนไหนใส่ค่าปรับค้าของ
เอ๊ะมันจะกู้วะมันกู้แล้วมันมันง่ายมันมันกู้แล้ววะ
ลั่นลั่นพี่ลั่น
พูดหน่อยได้ไหมครับพอดีตังค์ไม่มีแล้วกินเหล้าไปแล้ว
เป็นงั้นนะ
เอาน้องเบา
เออคุยไม่ค่อยรู้เรื่องเลยว่ะ
คุยไม่รู้เรื่องเลยเว้ยกินเหล้าอย่างเดียวเลยเว้ย
เบาเบาเบาน้องเบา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 